สวัสดีครับก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DIY Amplifier นะครับ ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วก็จะเป็นคลิปที่ลองสวิตชิ่งแบบไม่มีโหลดนะครับ ซึ่งผลที่ได้ตามที่วัดนะครับก็คือแรงดันมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละนิดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ในตอนนั้น ทีนี้นะครับในคลิปนี้จะมาลองสวิตชิ่งแบบที่มีโหลด ก็มาดูว่าแรงดันจะเป็นยังไงนะครับ แรงดันจะนิ่งหรือเปล่า โหลดในที่นี้นะครับจะใช้หลอดไฟหรือแลมแทนนะครับ ก็จะเป็นหลอดไฟไส้ขนาด หนึ่งร้อย วัตต์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็มาลองดูว่าจะเป็นยังไง โอเคนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็มาดูกันเลย ตอนนี้จ่ายกระแสไฟเข้าที่สวิตชิ่งแล้วนะครับ ตอนนี้หลอดไฟติดสว่างนะครับ โอเค สังเกตที่แรงดันนะครับ ตอนนี้แรงดันนิ่งนะครับ แรงดันไม่เพิ่ม ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับในคลิปนั้น แรงดันเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ วัดตอนแรกได้ แปดสิบ มันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนได้ประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบห้า โวลต์ ตอนนั้นก็ได้จุดจ่ายกระแสไฟ แต่ตอนนั้นก็แรงดันก็ยังไม่หยุดเพิ่มนะครับ ตอนนี้สังเกตดูแรงดันนิ่งแล้วนะครับ แปดสิบ โวลต์ นิ่งอยู่ตลอดเวลาเลย แปดสิบจุดเจ็ดห้าจุดแปด ก็ไม่ถือว่าสวิงมากนะครับ นี่นะครับ ก็ในการทดลองก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ นี่ก็มีภาคสวิตชิ่ง มีภาค Rectifier แล้วก็ภาคฟิลเตอร์ มีแค่นี้นะครับ โหลดก็ต่อไปตรงๆ นี่ก็มีประมาณนี้นะครับ แรงดันก็คงที่ตลอดเวลา โอเค ตอนนี้ก็ได้ลองมาระยะหนึ่งแล้ว แรงดันก็ยังอยู่ที่ แปดสิบ เหมือนเดิม นี่นะครับ ก็สำหรับคนที่สงสัยนะครับว่าแรงดันมันเพิ่มมันจะสามารถนำไปใช้กับ Power Amp ได้ไหม ก็สามารถไปใช้ได้นะครับ นี่นะครับ มีโหลดแล้ว แรงดันก็นิ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ แปดสิบ อยู่ตลอดแล้วนะครับ โอเค หลอดไฟก็ติดอยู่ตลอดนะครับ โอเคครับ ก็เห็นความแตกต่างกันแล้วนะครับ ระหว่างที่ไม่มีโหลดกับมีโหลด ถ้าไม่มีโหลดนะครับ แรงดันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นททีละนิดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวคลิปก่อนหน้านี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเข้าไปดู แล้วก็มาเปรียบเทียบกันดูนะครับ ก็สำหรับคนที่จะประกอบ Power Amp โดยใช้ภาคจ่ายไฟแบบ Switching Power Supply นะครับ อันนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้ Switching นะครับในการใช้งานวงจรฟิลเตอร์หรือภาคฟิลเตอร์ ค่าความจุก็ใส่เยอะไม่ได้นะครับ ก็อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ถ้าใช้ค่าความจุเยอะๆนะครับ Switching มันเอ่อมันจะไม่ทำงาน ก็จะเป็นอย่างนั้นไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะมาทดลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวถ้าใส่ค่าความจุเยอะๆ มันจะได้ไหม เดี๋ยวต้องไปหาตัว C มาเพิ่ม ก็ถ้าหาได้นะครับ ถ้าหาไม่ได้ก็เอาไว้ก่อนนะครับ ก็เพราะว่าถ้าจะใช้ค่า C สูงๆ ก็น่าจะใช้เยอะพอสมควรนะครับ ก็ถ้าหาได้เดี๋ยวก็จะมาทำให้ดูนะครับ ถ้าหาไม่ได้ก็เอาไว้ก่อนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ